สวัสดีครับ ผมเฮียคิม Open Road นะครับ วันนี้ จะนำเสนอรถเป็นรถใหม่นะครับ รถออกใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่ง Open Road ได้ดูแล้วนะครับ รถคันนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ เป็นรถ ปีใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรถ C Class นะครับเป็น Segment C Class นะครับ เป็นตัว C220 CDI นะครับ เป็นเครื่องดีเซล เครื่อง 2,000 นะครับ 194 แรงม้า หรือรหัสตัวถังที่เขาเรียกกันก็คือ W205 นะครับ ตัวนี้นะครับ มีความพิเศษก็คือในส่วนของตัวนี้เป็นตัว Dynamic AMG นะครับ สีเดิมโรงงานสีเทาเดิมสวยมากๆนะครับ ไฟหน้านะครับดีไซน์สปอร์ตนะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่ของตัว Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้นะครับที่การดีไซน์นะครับ เป็นการดีไซน์ที่แบบว่าลงตัวมากๆนะครับ เป็นสไตล์สปอร์ตนะครับ เป็นการดีไซน์แบบล้ำสมัยนะ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหลังคาซันรูฟแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่า สวยงามและลงตัวมากๆนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะครับ เจ้า W205 ตัวนี้นะครับ หรือ C Class ตัว C220 ตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเชิญชมครับ เราเปิดห้องเครื่องมานะครับ สิ่งที่เจอก็คือห้องเครื่องยนต์นะครับของเจ้า W205 ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์หน้าตาล้ำสมัยนะครับ มีการปรับเปลี่ยนนะครับ วางเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ แตกต่างจากตัว W212 ที่ก่อนหน้านี้นะครับ หรือว่า W204 อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ จะหน้าตาจะเปลี่ยนไปนะครับ ล้ำสมัยมากขึ้นนะครับ ส่วนสติกเกอร์เดิมนะครับ เป็นสติกเกอร์มีบาร์โค้ดของ Mercedes-Benz เดิมอยู่แล้วนะครับ อันนี้เดิมหมดเลยนะครับ สติกเกอร์ของเบนซ์อยู่ครบหมด หัวน็อตต่างๆ ตะเข็บต่างๆ เดิมครับ น้องๆป้ายแดงเลยครับเฮียคิมบอกก่อนเลยคันนี้ลูกค้ามาดูนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยนะฮะแล้วก็หัวน็อตตะเข็บเดี๋ยวเราจะ insert ให้ลูกค้าเห็นนะครับว่า อย่างที่เฮียคิมพูดนั้นเป็นยังไงบ้างครับ เชิญชมครับ เราดูห้องเครื่องกันแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูภายในนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงล้ำสมัยขนาดไหนนะครับ เชิญชมครับ เราเข้ามาในห้องโดยสารแล้วนะครับ สิ่งที่ ประทับใจนะครับ ที่เฮียคิมเข้ามาแล้วชอบมากๆ คือการดีไซน์นะครับ แบบสไตล์สปอร์ตนะครับ Mercedes-Benz นะครับ ไม่เคยทำให้คนไทยผิดหวังนะครับ แล้วมาพร้อมกับ ปุ่ม Push Start นะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะไปทีละจุดทีละจุดนะครับ เพราะว่าคันนี้ออปชันค่อนข้างเยอะนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นการดีไซน์แบบ 3 ก้านนะครับ เป็นสไตล์สปอร์ตนะครับ แล้วมาพร้อมกับ Paddle Shift ในส่วนของปุ่มกดนะครับที่ ประทับใจแล้วก็ชอบเหมือนกันนะครับ เป็นมีปุ่ม Touch Bar ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เพื่อสะดวกในการ control ในตัวจอ command ของ Mercedes-Benz นะครับ เพื่อสะดวกสบายและ ขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็มาในส่วนของเกียร์นะครับ เป็นเกียร์คอแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์คอตัวใหม่ หน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ คราวนี้เรามาเจาะในส่วนของคอนโซลกลางบ้างนะครับ คอนโซลกลางก็เป็นจอ command ของ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็ในส่วนของไล่ลงมาก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์แบบกลมนะครับ เป็นการดีไซน์ล้ำสมัยมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่ม control นะครับ เรื่องของอุณหภูมิแอร์ต่างๆนะครับ ปรับ ลมแรงลดลมแรงได้นะครับ ในส่วนของถัดมาก็จะเป็นในส่วนของจอ command แต่เป็นแบบปุ่มกดนะครับ เพื่อสะดวกสบายนะครับ กดแบบไวนะครับ ก็จะมีในส่วนของปุ่ม Navigator นะครับ Radio Media Telephone นะครับ แล้วก็ลมอากาศหมุนเวียนในรถนะครับ แล้วพร้อมกับไฟฉุกเฉินนะครับ หรือที่บ้านเราเรียกว่าไฟพามาดนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็น นาฬิกาของ Mercedes-Benz นะครับ ดีไซน์แบบคลาสสิกนะครับ เป็นแบบเข็มนะครับ ไล่ลงมาก็จะเป็นในส่วนของเก๊ะนะครับ เปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะครับ ถือว่าช่องใหญ่มากนะครับ วางแก้วได้ 2 แก้วนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของจอนะครับ ที่เป็นควบคุมจอ command นะครับ มีทั้งปุ่มกด มีทั้ง touch bar แต่เป็น touch bar แบบใหญ่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นในปุ่มของ Dynamic เราสามารถเลือกนะครับ โหมดในการขับขี่นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 4 โหมดนะครับ ก็จะมี Eco Car นะครับ Comfort นะครับ Sport แล้วก็ Sport Plus นะครับ สามารถปรับได้เลยนะครับ สมมุติว่าถ้าเป็น Eco Car เนี่ยรอบก็จะเน้นในเรื่องของส่วนการประหยัดน้ำมัน นะครับ ส่วน Comfort ก็จะเป็นในโหมดการขับขี่แบบ Standard นะครับ Sport นะครับก็เป็นอัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับ แรงขึ้นนะครับ ถ้าเป็น Sport Plus ก็จะเป็นอัตรา torque ที่สูงขึ้นนะครับเนี่ยสามารถปรับแล้วหน้าจอ command ก็จะปรับไปตามที่เรา ปรับได้นะครับ ส่วนตัว P ตัวนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับปิดเปิดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจอ แสดงหน้าจอกล้อง 360 องศานะครับ สามารถ ปรับดูกล้องรอบคันของเราได้เลยนะครับ เพื่อ ความปลอดภัยในการถอยจอดหรือต่างๆได้เลยนะครับ ไล่ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ตัว A ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน idle stop นะครับ ก็เหมือนถ้าเราจอดติดไฟแดงนะครับ รถจะดับเครื่องนะครับ เมื่อเราปล่อยเบรกรถจะสตาร์ทเองนะครับ เป็นระบบตัวใหม่นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของปุ่มลดเสียง volume นะครับ ขึ้นลงได้นะครับ ถ้าสมมติเราฟังเรดิโอนะครับ หรือมัลติมีเดียต่างๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอปิดเปิดหน้าจอ command นะส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของม่านหลังไฟฟ้านะครับ สามารถกดม่านหลังไฟฟ้า ขึ้นลงได้เลยตาม ที่เราต้องการนะครับ ในกรณีที่แสงแดดสาดส่องเข้ามานะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของหลังคาซันรูฟนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหลังคาซันรูฟด้วย เราสามารถกดเปิดปิดได้ตามอัธยาศัยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ memory ได้ 3 ระดับนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าคู่หน้าได้เลยนะครับ ทุกอย่างลงตัวผมบอกเลยคันนี้สวยมากๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ cruise control นะครับ cruise control นะครับคร่อมเลนนะมีสัญญาณเตือนต่างๆ ถือว่า ครบคัน คันนี้สุดจริงครับ ลูกค้ามาสัมผัสเองเลยนะครับ คันนี้ถือว่าน้องๆป้ายแดงแน่นอนนะครับ ใครอยากเป็นเจ้าของ ใครอยากมาสัมผัสนะ ใครอยากมา test drive นะครับ เข้ามาติดต่อที่ OPENROAD THAILAND ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไป test drive กันนะครับ เริ่มจากการ เคลื่อนตัวนะครับ หรือพวงมาลัยที่สัมผัสหน้าพวงมาลัยนะครับ สไตล์สปอร์ตนะครับ กระชับนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ ผมว่ากลิ่นอายของเบนซ์ตัวนี้นะครับ ถูกใจใครหลาย ๆ คนแน่นอนนะครับ เรื่องออปชันต่างๆเฮียคิมพูดไปแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถือว่าลงตัวนะครับ สมราคานะครับเบนซ์ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ ดีไซน์มาถือว่า ตอบโจทย์ลูกค้าในยุคสมัยนี้แน่นอนนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับ ผู้หญิงขับคนเดียวไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ ตัวนี้มีคอ ช่วยเหลือนะครับ ก็คือคอต่อสายนะครับ ไปที่ศูนย์ Mercedes-Benz ได้เลยนะครับ เพียงแค่กดปุ่ม1ปุ่มตรงนี้นะครับ จะ connect โทรศัพท์ไปที่ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับ จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่ จะสอบถามข้อมูลนะครับ ผู้เจ้าของรถคันนี้นะครับ ว่าเกิดเหตุที่ไหนอาการเป็นยังไงนะครับ แล้วจะมีส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ ถือว่า ผู้หญิงไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ขับรถคันนี้มีความปลอดภัยสูงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลว่ารถเกิดปัญหาอะไรอะไรยังไงนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากสัมผัสตัวจริงนะครับ หรืออยากมา test drive เจ้า W205 นะครับ หรือตัว C Class C220 CDI คันนี้นะครับ มาที่ OPENROAD THAILAND ของเราได้นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาเข้านะครับ หรือมาไม่ถูกไง add ไลน์มาที่ OPENROAD THAILAND นะครับ ติดต่อเพจนะครับ เพจ OPENROAD THAILAND YouTube Channel OPENROAD THAILAND นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ